ณ เมืองแห่งหนึ่งในสมัยโบราณ มีพ่อค้าผู้มั่งคั่งนามว่าขุนเศรษฐา ผู้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไร่นา และคอกม้าอันกว้างใหญ่ ในเรือนหลวงหลังงามแห่งนี้ ขุนเศรษฐามีบุตรชายสองคนที่เกิดจากภรรยาต่างมารดา คุณพี่ชื่อขวัญเมือง ลูกชายคนโต ผู้เกิดจากภรรยาหลวงนามว่าคุณหญิงมณี ซึ่งเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์และมีเชื้อสายงามสกุล ขวัญเมืองจึงได้รับความรักและความเอาใจใส่จากการดูแลอย่างดีจากบิดา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหรูหรา อาหารการกิน แม้กระทั่งการศึกษาจากครูอาจารย์ชื่อดัง ส่วนบุตรชายคนรองนามว่ากล้าหาญ กลับมีชีวิตที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เขาเกิดจากแม่พุ่ม หญิงรับใช้ในเรือน แม้แม่พุ่มจะเป็นผู้มีจิตใจงดงามและซื่อสัตย์ แต่ด้วยชาติกำเนิดที่ต่ำต้อย ทำให้กล้าหาญไม่ได้รับความสำคัญจากขุนเศรษฐาเลย กล้าหาญมักถูกใช้ให้ทำงานเยี่ยงบ่าวไพร่ ตั้งแต่เลี้ยงสัตว์ หาบน้ำ ตักบัวในสระ และช่วยดูแลไร่นา แม้จะทำงานหนักเพียงใด แต่ขุนเศรษฐาก็มักจะเพิกเฉยต่อความเหนื่อยยากของลูกชายคนนี้ แสงแดดยามอรุณส่องลอดผ่านหน้าต่างเรือน กล้าหาญกำลังตักน้ำใส่ตุ่มหลังเรือน ขณะเดียวกัน ขวัญเมืองนั่งอยู่บนแคร่ไม้สักในห้องโถงใหญ่ มีขุนเศรษฐานั่งเคียงข้างด้วยสีหน้าอิ่มเอม ขวัญเมืองเอ๋ย เจ้าเรียนเขียนอ่านได้ถึงบทไหนแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านว่ายังไงบ้าง คุณพ่อ ข้าฝึกคัดอักษรไทยได้หมดแล้ว ครูบอกว่าข้ามีปัญญาเฉียบแหลม หายากนักในหมู่นักเรียนทั้งหลาย ขุนเศรษฐาหัวเราะอย่างพอใจ ก่อนจะสั่งคนรับใช้ให้ยกผลไม้และขนมหวานมาให้ขวัญเมือง ขณะเดียวกัน เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นดังก้อง เมื่อกล้าหาญเดินผ่านห้องโถง หลังจากเหนื่อยจากการทำงานตลอดทั้งเช้า เสื้อผ้าของเขาเปื้อนเหงื่อและดินโคลนเต็มตัว ขุนเศรษฐาขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ กล้าหาญ เหตุใดเจ้าถึงเดินผ่านเรือนใหญ่ในสภาพนี้ เหม็นสาบยิ่งนัก รีบออกไปเถิด อย่าให้พี่ชายเจ้าเหม็นกลิ่นโคลนเลย กล้าหาญหยุดชะงัก ก้มหน้าต่ำอย่างน้อยใจ แต่ก็ไม่ได้กล่าวโต้เถียง เขาเดินออกไปเงียบๆ อย่างว่าง่าย ขวัญเมืองหัวเราะเยาะ ก็สมควรแล้ว พวกคนใช้ก็สมควรอยู่ให้ห่างจากเรือนใหญ่ ท่านพ่อทำถูกแล้ว ขุนเศรษฐายิ้มพลางลูบศีรษะขวัญเมืองอย่างเอ็นดู หลายปีผ่านไป ความลำเอียงนี้ยิ่งเด่นชัดยิ่งขึ้น ขวัญเมืองได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งการศึกษา อาหาร เสื้อผ้าหรูหรา และการดูแลอย่างดี ในขณะที่กล้าหาญแม้จะทำงานหนักจนไร่นาเจริญงอกงาม สัตว์เลี้ยงแข็งแรง และช่วยบิดาบริหารจัดการเรือนหลังใหญ่ แต่กลับถูกมองข้ามเสมอ แม่พุ่มพูดปลอบใจลูกชายยามค่ำคืน กล้าหาญเอ๋ย อย่าได้เสียใจไปเลยลูก เราอาจเกิดมาไม่สูงศักดิ์ แต่ความดีของลูกจะนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิตเอง วันหนึ่ง บิดาเจ้าจะรู้ว่าใครคือบุตรที่แท้จริง กล้าหาญฟังถ้อยคำนั้นด้วยความเจ็บปวด แต่ก็พยักหน้าและก้มหน้าตั้งใจทำงานต่อไป เพราะเชื่อมั่นว่าความดีนั้นจะต้องชนะทุกสิ่งเสมอ หลายปีผ่านไป ขวัญเมืองและกล้าหาญเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่ม ในวันที่ฟ้าโปร่ง ขุนเศรษฐาประกาศอย่างภาคภูมิใจกลางเรือนว่า ถึงเวลาที่ขวัญเมืองจะต้องเดินทางไปศึกษาต่อยังเมืองหลวง เพื่อเรียนรู้ศาสตร์แห่งการค้าและการสืบทอดกิจการของครอบครัว ขวัญเมืองเอ๋ย ถึงเวลาที่เจ้าต้องไปศึกษาวิชาการค้า และวิชาการปกครองในเมืองหลวงแล้ว พ่อได้เตรียมทั้งเงินทอง เครื่องแต่งกาย และของมีค่าไว้ให้เจ้าอย่างเพียบพร้อม จงตั้งใจเล่าเรียนให้สมฐานะของเรา ขวัญเมืองยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ขอรับคุณพ่อ ข้าจะนำชื่อเสียงของตระกูลไปสู่เกียรติยศสูงสุด ขุนเศรษฐาจัดพิธีส่งลูกชายอย่างยิ่งใหญ่ ขวัญเมืองได้เดินทางด้วยเกวียนหรูหรา มีบ่าวไพร่ติดตามพร้อมเครื่องแต่งกายงดงาม และถุงทองเต็มพก แต่ในขณะเดียวกัน กล้าหาญกลับไม่ได้รับโอกาสแม้แต่น้อย เมื่อขออนุญาตติดตามไปศึกษาในเมืองหลวงด้วย ขุนเศรษฐากลับส่ายหน้าปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย กล้าหาญ เจ้าไม่จำเป็นต้องไปเรียนหรอก งานในไร่ในนายังต้องดูแล ที่นี่เหมาะสมกับเจ้ามากกว่าแล้ว ขุนเศรษฐาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา กล้าหาญก้มหน้ารับคำ ขอรับคุณพ่อ ข้าจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ตั้งแต่นั้นมา กล้าหาญต้องอยู่เฝ้าเรือน และดูแลไร่นา ทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เขาเรียนรู้วิธีการเพาะปลูก ดูแลสัตว์เลี้ยง จนไร่นาของขุนเศรษฐาเจริญงอกงามยิ่งกว่าก่อน เย็นวันหนึ่ง หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการต้อนฝูงควายกลับเข้าคอก กล้าหาญนั่งลงพักหายใจเฮือกใหญ่ เสื้อผ้าเปื้อนดินโคลน มือหยาบกร้านเต็มไปด้วยผลจากการทำงาน แม่พุ่มเดินเข้ามา พร้อมชามข้าวร้อนๆ ในมือ และวางลงเบื้องหน้า กล้าหาญเอ๋ย เจ้าเหนื่อยมากเลยใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรหรอกแม่ ข้าเพียงเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนพี่ชาย ถ้าได้เรียน ข้าคงช่วยพ่อค้าขายได้มากกว่านี้ แม่พุ่มลูบศีรษะลูกชายอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องเสียใจหรอกลูก วิชาความดีและความขยันนั้นสำคัญกว่าตำราเล่มไหนๆ เจ้าจงตั้งใจทำงานเช่นนี้ต่อไป วันหนึ่งความดีของเจ้าจะส่งผลเอง ขณะเดียวกันในเมืองหลวง ขวัญเมืองกลับใช้ชีวิตอย่างหรูหราในเรือนพักของเศรษฐี เพื่อนฝูงที่รายล้อมล้วนเป็นนักเลงพนันและคนติดเหล้า เพื่อนขวัญเมืองหัวเราะเสียงดัง ขวัญเมือง เจ้านี่โชคดีจริงๆ ได้เงินทองมาเรียนถึงเมืองหลวง ใช้ชีวิตให้คุ้มเถิด ไม่ต้องมาคิดถึงตำราให้ปวดหัวหรอก ขวัญเมืองหัวเราะอย่างลำพอง ข้าก็ว่างั้นเหมือนกัน พ่อข้าร่ำรวยนักหนา เงินทองเหล่านี้แค่เศษเสี้ยวของสมบัติในบ้านข้าเท่านั้นเอง ขวัญเมืองใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย ทั้งซื้อเสื้อผ้าหรูหรา อาหารเลิศรส และยังจมอยู่กับอบายมุขการพนัน จนเริ่มดูถูกตำหนิครูบาอาจารย์ ไม่มีความเคารพใดๆ จากคนรอบข้าง แต่ในเรือนขุนเศรษฐา กล้าหาญกลับแสดงความสามารถในการบริหารไร่นาอย่างโดดเด่น ผลผลิตงอกงาม ผู้คนในหมู่บ้านต่างสรรเสริญความขยันขันแข็งของเขา ลูกชายคนรองของขุนเศรษฐานี่เก่งนักนะ ทั้งขยันทั้งอดทน ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยชม แม้จะไม่ได้รับคำชมจากบิดา แต่กล้าหาญยังคงมุ่งมั่นทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ไม่รู้เลยว่าเส้นทางชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในอนาคต เวลาเคลื่อนไปอีกหลายเดือน ตั้งแต่ขวัญเมืองเดินทางไปศึกษาที่เมืองหลวง ข่าวคราวของเขาเริ่มเงียบหายไป จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ขณะขุนเศรษฐานั่งอยู่ในศาลาทรงไทยกลางเรือนใหญ่ พร้อมกับกล้าหาญ ทาสคนหนึ่งก็เร่งรีบเดินเข้ามาอย่างร้อนรน นายท่านขอรับ มีข่าวจากเมืองหลวงส่งมาขอรับ ขุนเศรษฐายิ้มกว้าง ว่ามาเถิด ขวัญเมืองคงสร้างชื่อเสียงให้ตระกูลเราแล้วสินะ เออ ขอรับ ข่าวมาว่าคุณขวัญเมืองใช้เงินทองฟุ่มเฟือย ติดการพนันและอบายมุข จนเงินที่ท่านส่งไปเกือบหมดแล้วขอรับ ขุนเศรษฐาหน้าชา แต่พยายามข่มอารมณ์ เจ้าอย่าพูดเหลวไหล ขวัญเมืองเป็นบุตรชายข้า เขาเฉลียวฉลาดนัก ไม่มีทางทำเช่นนั้นหรอก อาจมีคนปองร้ายคิดใส่ร้ายเขาก็เป็นได้ ทาสชายก้มหน้าถอยออกไปอย่างเงียบๆ ส่วนกล้าหาญที่ได้ยินข่าวนั้นกลับเงียบงัน หัวใจรู้สึกปวดร้าวและน้อยใจ แม้จะไม่ได้แสดงออก แต่เขาแอบคิดในใจว่า พี่ขวัญเมืองมีโอกาสได้เรียนหนังสือ แต่กลับใช้ชีวิตอย่างประมาท ข้าอยู่บ้านทำงานเหนื่อยแทบตาย แต่พ่อกลับไม่เคยเห็นข้า ข้าทำผิดอะไรกันหนอ คุณเศรษฐายังคงปลอบใจตัวเองและปฏิเสธความจริงอย่างดื้อรั้น เขาหันไปพูดกับกล้าหาญด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้าจงอย่ากังวลไปเลยกล้าหาญ พี่ชายเจ้าคงกำลังวางแผนการทำการค้าครั้งใหญ่ เพียงแต่ต้องใช้เวลา เจ้าจงตั้งใจทำงานในไร่นาของเจ้าต่อไปเถิด เรื่องของคนใหญ่คนโตเช่นขวัญเมือง เจ้ายังเด็ก อย่าคิดเกินตัวเลย กล้าหาญก้มหน้า ขอรับคุณพ่อ หลังจากนั้นกล้าหาญยังคงทำหน้าที่ของตนเองอย่างซื่อสัตย์ แม้ใจจะเต็มไปด้วยความน้อยใจและสับสนก็ตาม เขาเพียงทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็น ไม่เคยบ่นหรือตำหนิใดๆ แม้ในวันฝนตกหนักหรือลมแรง ค่ำวันหนึ่ง หลังจากทำงานเสร็จ กล้าหาญเดินมานั่งข้างสระบัว มองพระจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำอย่างเหม่อลอย แม่พุ่มเห็นเข้าก็เดินมานั่งข้างๆ กล้าหาญ ลูกแม่ เจ้ามีอะไรในใจหรือเปล่า บอกแม่ได้นะลูก กล้าหาญถอนหายใจ แม่ขอรับ ข้าไม่เข้าใจเลย เหตุใดคุณพ่อจึงไม่เห็นค่าในตัวข้าเลย ข้าทำงานหนักเพียงใด ท่านก็ไม่เคยเอ่ยชมสักคำ ข้าผิดอะไรหรือขอรับ แม่พุ่มมองลูกชายด้วยความสงสาร เธอจับมือกล้าหาญและพูดด้วยความเมตตา ลูกเอ๋ย คนเหล่านั้นมักมองไม่เห็นความดีในทันที แต่จงจำไว้ ความดีนั้นเหมือนแสงสว่าง ต่อให้ถูกบดบังด้วยเงามืด แต่สุดท้ายมันจะส่องสว่างเสมอ เจ้าจงทำดีต่อไปเถิด วันหนึ่งความจริงจะปรากฏเอง กล้าหาญฟังคำปลอบโยนนั้น แม้หัวใจจะยังหนักอึ้ง แต่เขาก็พยักหน้ารับคำ ณ เวลานั้นเอง คุณเศรษฐาที่ยืนแอบฟังอยู่ด้านหลังได้ยินทุกถ้อยคำ แต่เขายังคงปฏิเสธความจริงในใจ คิดเพียงว่าสักวันขวัญเมืองจะกลับมาอย่างสมเกียรติ และทำให้ตระกูลรุ่งเรืองตามที่เขาหวังไว้ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน วันหนึ่ง ในยามสายที่อากาศร้อนอบอ้าว เสียงเกวียนเก่าคร่ำครึคันหนึ่งแล่นเข้ามาหยุดหน้าประตูเรือนคุณเศรษฐา ผู้คนในเรือนพากันแตกตื่น เมื่อเห็นร่างชายหนุ่มผอมแห้งในชุดขาดวิ่น ก้าวลงจากเกวียนด้วยท่าทางอิดโรย ชายหนุ่มผู้นั้นก็คือขวัญเมือง เขากลับมาพร้อมสภาพที่แทบไม่เหลือเค้าเดิม ใบหน้าซูบตอบ ผิวคล้ำจากการตรากตรำ เงินทองที่พกติดตัวไปถูกใช้จนหมดสิ้น แถมยังถูกเจ้าหนี้ตามทวงจนต้องหนีกลับบ้าน ท่านพ่อ ข้ากลับมาแล้วขอรับ ขวัญเมืองพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คุณเศรษฐาที่นั่งอยู่ในเรือน เมื่อได้ยินเสียงบุตรชายคนโปรด รีบร้อนเดินออกมาอย่างดีใจ เมื่อเห็นสภาพของขวัญเมือง น้ำตาก็คลอเบ้า รีบวิ่งเข้าไปประคองทันที ขวัญเมือง ลูกพ่อ เจ้าไปลำบากอะไรมานี่ เหตุใดเจ้าจึงกลับมาในสภาพเช่นนี้ ขวัญเมืองก้มหน้าไม่กล้าสบตาบิดา ข้าทำผิดพลาดไปขอรับ คือข้าใช้เงินทองอย่างประมาท ติดพนัน ติดสุรา จนเงินหมดสิ้น ข้าทำให้ท่านพ่อผิดหวัง ข้าขอโทษขอรับพ่อ ทว่าขุนเศรษฐากลับส่ายหน้าและสวมกอดลูกชายด้วยความอ่อนโยน อย่าพูดเช่นนั้นเลยลูก เจ้ากลับมาได้ก็ดีแล้ว เงินทองที่เสียไปช่างมันเถิด พ่อดีใจที่เจ้ายังปลอดภัย ขณะเดียวกัน กล้าหาญผู้ยืนมองเหตุการณ์จากท้ายเรือน รู้สึกปวดร้าวในใจ เขาเพิ่งกลับจากไร่นา เนื้อตัวเปื้อนโคลนและเหงื่อไหลโซมกาย แต่ไม่ได้รับแม้แต่คำทักทายจากบิดา กล้าหาญก้มหน้าเงียบ ไม่เอ่ยคำใดๆ หลายวันผ่านไป ขวัญเรือนพักอยู่ในเรือนใหญ่ ได้รับการดูแลอย่างดีจากบิดา แม้จะไม่ได้ช่วยงานใดๆ กลับได้รับเสื้อผ้าใหม่ อาหารดีๆ และการปฏิบัติอย่างอบอุ่น ต่างจากกล้าหาญที่ยังคงทำงานอย่างหนัก วันหนึ่ง ขุนเศรษฐาเรียกกล้าหาญมาพบที่ศาลาใหญ่กลางเรือน สีหน้าเคร่งขรึม กล้าหาญ พ่อเห็นเจ้ามัวแต่ขยันขันแข็งจนเกินไป เจ้าทำงานหนักเพื่ออวดหรืออย่างไร เจ้าพยายามจะทำให้ดูดีกว่าพี่ชายเจ้าใช่หรือไม่ กล้าหาญเงยหน้ามองบิดาด้วยสายตาตกใจและน้อยใจ คุณพ่อขอรับ ข้าไม่ได้ตั้งใจอวดใครเลย ข้าเพียงแต่ทำตามหน้าที่เพื่อครอบครัวของเราขอรับ ขุนเศรษฐากลับไม่รับฟัง น้ำเสียงแข็งกร้าวขึ้น ไม่ต้องแก้ตัวนักหรอก จำไว้นะกล้าหาญ ขวัญเมืองคือพี่ชายแท้ๆ ของเจ้า ไม่ว่าพี่เจ้าจะทำผิดพลาดอย่างไร เขาก็คือผู้สืบทอดตระกูลนี้ ส่วนเจ้าทำหน้าที่ในไร่นาต่อไปก็พอ กล้าหาญได้แต่ก้มหน้านิ่ง เมื่อเดินกลับไปยังไร่นา เขาอดไม่ได้ที่จะพูดกับตนเองด้วยความเจ็บปวด ข้าทำผิดอะไรนักหนา ทำไมความดีของข้าถึงไม่เคยได้รับการยอมรับเลย ทำไมท่านพ่อถึงมองไม่เห็น เช้าวันหนึ่ง ณ เรือนของขุนเศรษฐา อากาศเย็นสบาย ลมพัดแผ่วเบา ขวัญเมืองยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในเรือนใหญ่ ขณะที่กล้าหาญเดินกลับจากไร่นาด้วยเนื้อตัวเปรอะเปื้อนและเหงื่อโซมกาย ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ชายชราคนหนึ่ง ผมขาวโพลน สวมเสื้อผ้าเก่า เดินเข้ามาหน้าประตูเรือนใหญ่ด้วยท่าทางอิดโรย มือหนึ่งถือไม้เท้าเก่า มือหนึ่งสั่นเทาเหมือนคนหิวโหย ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ขอรับท่านผู้ใจบุญ ข้าเดินทางไกลมาหลายวัน ขอเพียงข้าวสักทัพพี เพื่อประทังชีวิตเถิดขอรับ ขวัญเมืองที่นั่งเล่นหมากรุกกับเพื่อนอยู่บริเวณศาลา ได้ยินเสียงนั้นก็เดินออกมา เขาขมวดคิ้วด้วยความรังเกียจทันที ขวัญเมืองพูดด้วยท่าทางไม่พอใจ ไอ้เฒ่า เจ้ากล้าดีอย่างไรบุกมาถึงเรือนข้า สกปรกเสียจริง ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ เรือนนี้ไม่ใช่ที่สำหรับขอทาน ชายชราก้มหน้าด้วยความน่าสงสาร โปรดเมตตาเถิดขอรับ ข้าหิวเหลือเกิน ขวัญเมืองเสียงแข็ง ข้าเตือนเจ้าแล้ว อย่าให้ข้าต้องเรียกคนมาจับเจ้าโยนออกไป ชายชราถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อย และเดินออกจากเรือนอย่างเชื่องช้า ในขณะเดียวกัน กล้าหาญที่เพิ่งกลับจากไร่นา สังเกตเห็นชายชราเดินผ่านหน้าประตูด้วยท่าทางเหนื่อยล้า เขารีบเดินเข้าไปหาด้วยความสงสาร กล้าหาญพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณลุง ท่านเดินทางมาจากไหนหรือขอรับ ดูท่าท่านอ่อนล้ามากเลย ท่านหิวหรือไม่ ข้าพอมีข้าวเหลืออยู่บ้าง ชายชราพยักหน้า น้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้ง เออ ขอบใจเจ้ามากนัก ข้าเดินทางไกลมาหลายวัน ยังไม่ได้กินอาหารเลย ข้าเพียงขอข้าวสักคำประทังชีวิตเท่านั้น กล้าหาญไม่รอช้า รีบกลับไปตักข้าวในห่อผ้าที่เตรียมมาเพื่อตัวเองแล้วยื่นให้ชายชราทันที นี่ขอรับ ข้าวก้อนนี้อาจดูเหมือนธรรมดา แต่ข้าหวังว่ามันจะช่วยให้ท่านมีกำลังเดินทางต่อไปได้ครับ ชายชรารับข้าวด้วยความซาบซึ้ง น้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนจะเงยหน้ามองกล้าหาญอย่างแปลกประหลาด ทันใดนั้น ร่างชายชรากลับเปล่งแสงสีทองสว่างจ้า เปลี่ยนร่างกลายเป็นเทพยดา ในอาภรณ์สีขาวสว่างไสว เสียงกังวานดังก้องไปทั่วเรือน เจ้ากล้าหาญ ด้วยความเมตตาและความใจกว้างของเจ้า ข้าฐานะผู้ดูแลความยุติธรรม จักขออวยพรให้เจ้าได้รับโชคลาภความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเจ้านะ กล้าหาญ กล้าหาญตกตะลึง รีบก้มลงกราบด้วยความเคารพ ข้าขอบพระคุณท่านยิ่งนัก ข้าไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน ข้าทำเพียงเพราะเห็นว่าท่านลำบากเท่านั้น เทพยดายิ้มอย่างเมตตา ความดีของเจ้าจะนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิต ต่อจากนี้ความเจริญรุ่งเรืองจะมาหาเจ้าโดยไม่ต้องร้องขอ จงรักษาความดีนี้ไว้เถิด กล่าวจบ ร่างของเทพยดาก็เลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงสายลมเย็นที่พัดผ่านเรือนอย่างสงบสุข ด้านขวัญเมืองเมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากระยะไกล กลับไม่รู้สึกสำนึกผิด กลับกล่าวด้วยน้ำเสียงประชดประชัน เรื่องเหลวไหล พวกขอทานนี่ก็แค่พวกเล่นกลหลอกกินข้าวเท่านั้น ข้าไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิ์อะไรหรอก กล้าหาญไม่ได้ตอบโต้ เพียงแต่ก้มหน้าทำงานต่อไปอย่างเงียบๆ ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวังและความอบอุ่นจากพรที่ได้รับ หลังจากวันที่เทพยดาอวยพรไม่นาน สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในไร่ของกล้าหาญ พืชผลที่ปลูกไว้ต่างงอกงามอย่างอุดมสมบูรณ์ ต้นข้าวสูงชูรวงเต็มท้องนา ผักผลไม้ก็งอกงามไม่เคยขาดแคลน สัตว์เลี้ยงในคอกทั้งวัวควายก็อ้วนสมบูรณ์ ชาวบ้านต่างพากันชื่นชมและกล่าวขานถึงความขยันขันแข็งของกล้าหาญ กล้าหาญช่างเป็นคนดีแท้ ขยันทำงานมาตั้งแต่เด็ก ดูสิ นาของเขาอุดมสมบูรณ์ที่สุดในแถบนี้แล้ว จริงแท้ เขาแบ่งปันผลผลิตให้ชาวบ้านอยู่เสมอ ข้าคิดว่าท่านขุนเศรษฐาน่าจะภูมิใจในตัวกล้าหาญมากเลยนะ ในส่วนของขวัญเมืองยังคงใช้ชีวิตกับการเล่นการพนันและสุราเช่นเดิม จนเงินทองหมดสิ้นในเวลาไม่นาน วันหนึ่ง ขุนเศรษฐาเดินผ่านลานบ้าน เห็นขวัญเมืองกำลังนั่งอย่างเหม่อลอย ก็เกิดความกังวลในใจ แต่เมื่อมองไปยังกล้าหาญที่ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็ง กลับรู้สึกขัดใจ หลายเดือนผ่านไป ความลำเอียงของขุนเศรษฐายังคงดำเนินต่อไป แม้กล้าหาญจะพยายามทำดีเพียงใด ก็ไม่เคยได้รับความชื่นชมจากบิดาเลย ขณะที่ขวัญเมืองยังคงใช้ชีวิตอย่างเกียจคร้านและฟุ่มเฟือย วันหนึ่ง เหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ขุนเศรษฐาล้มป่วยลงอย่างหนัก จู่ๆ ก็มีอาการไข้สูง ตัวร้อนจัดจนแทบลุกจากที่นอนไม่ได้ หมอหลวงถูกเรียกตัวมารักษา แต่ไม่ว่าหมอจะใช้สมุนไพรหรือวิชาการแพทย์ใดๆ ก็ไม่อาจบรรเทาอาการได้เลย หมอหลวงส่ายหน้า ข้าน้อยต้องขออภัยท่านขุน โรคนี้หาใช่โรคทางกายไม่ ข้าลองสุดความสามารถแล้ว อาการนี้ดูเหมือนจะเกิดจากภายในจิตใจมากกว่าร่างกายขอรับ ขวัญเมืองเมื่อเห็นบิดาอาการทรุดหนักก็รู้สึกกังวล แต่ยังไม่คิดสำนึกผิดอย่างแท้จริง กลับกล่าวอย่างขอไปที ท่านพ่อคงเพียงแค่เหนื่อยจากงานหนัก อย่าคิดมากเลยขอรับ แต่กล้าหาญที่เฝ้ามองอาการบิดาด้วยความเป็นห่วง กลับรู้สึกเศร้าใจอย่างแท้จริง คืนนั้นเอง หลังจากทำงานเสร็จ กล้าหาญนั่งเฝ้าพ่อที่เรือนใหญ่จนเผลอหลับไป ในห้วงความฝัน เสียงอ่อนโยนดังกังวานขึ้น ท่ามกลางแสงสว่างสีทอง เทพยดาผู้เคยอวยพรให้เขากลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง กล้าหาญ เจ้าไม่ต้องกังวลไป บิดาเจ้ามิได้ป่วยเพราะโรคทางกาย แต่เป็นโรคทางใจ จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความลำเอียงและอคติ จนเกิดเป็นพิษสะสมในจิตวิญญาณ ข้าขอความเมตตาเถิดท่าน หากมีสิ่งใดที่ข้าสามารถทำเพื่อช่วยบิดาได้ ข้ายินดีแม้ต้องแลกด้วยชีวิต เทพยดายิ้มอย่างเมตตา ก่อนจะกล่าวต่อ เจ้ามีจิตบริสุทธิ์ยิ่งนัก กล้าหาญ แต่เจ้ามิอาจช่วยเขาได้เว้นเสียแต่ขุนเศรษฐาจะสำนึกผิดได้ด้วยตนเอง จึงจะหายจากโลกนี้ได้ กล้าหาญพยักหน้ารับ รู้สึกสับสนและเจ็บปวดในใจยิ่งนัก เมื่อภาพในฝันค่อยๆ เลือนหายไป รุ่งเช้า กล้าหาญตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวลในใจ เขามองดูบิดาที่นอนซบเซา ก่อนจะตัดสินใจดูแลอย่างใกล้ชิด โดยหวังว่าสักวันความดีของเขาจะทำให้บิดาได้ตระหนักถึงความจริง เวลาผ่านไปหลายวัน ขุนเศรษฐายังคงนอนป่วยอยู่บนเตียง อาการทรุดหนักลงทุกวัน ขณะที่หมอหลวงต่างยกมือยอมแพ้ ไม่สามารถรักษาได้ ในยามค่ำคืนอันเงียบสงัด เสียงไอแห้งๆ ของขุนเศรษฐาดังขึ้นในเรือนใหญ่ ขณะที่ขวัญเมืองหลบเลี่ยงออกไปไม่ยอมดูแลบิดา แต่กล้าหาญกลับเข้ามานั่งเฝ้าข้างเตียงด้วยความเป็นห่วง แม้จะเคยถูกทำร้ายจิตใจนับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาก็ยังคงตั้งใจเช็ดตัว เปลี่ยนน้ำให้บิดาอย่างอดทน ขุนเศรษฐาพูดด้วยน้ำเสียงเหือดแห้ง กล้าหาญ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ กล้าหาญตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้ามาดูแลท่านขอรับ ท่านยังเจ็บหนักอยู่ อย่าเพิ่งพูดเลย พักผ่อนเถิดขอรับ ขุนเศรษฐามองหน้าลูกชายคนรองอย่างสับสน รู้สึกละอายใจอย่างบอกไม่ถูก ขุนเศรษฐาพูดเสียงแผ่วเบา ทำไมเจ้าต้องมาดูแลพ่อ ทั้งที่พ่อไม่เคยเห็นค่าของเจ้าเลย กล้าหาญยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบด้วยความจริงใจ ท่านคือบิดาของข้าขอรับ ต่อให้ท่านจะเคยทำสิ่งใดกับข้า แต่ข้าก็ย่อมไม่อาจละเลยหน้าที่ของลูกได้ ท่านสั่งสอนข้ามา แม้ข้าจะไม่ได้รับความรักเท่ากับพี่ขวัญเมือง แต่ข้าก็รักและเคารพท่านเสมอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของขุนเศรษฐาสั่นไหว น้ำตาค่อยๆ ไหลออกมา เขาเอื้อมมือสั่นเทาจับมือของกล้าหาญไว้ กล้าหาญ พ่อขอโทษ ขอโทษที่เคยลำเอียง ขอโทษที่เคยดูถูกเจ้า พ่อผิดเอง กล้าหาญรีบจับมือบิดาแน่นขึ้น พยายามปลอบโยน อย่าพูดเช่นนั้นเลยขอรับท่านพ่อ สิ่งที่แล้วก็ให้มันแล้วไป ข้าไม่เคยโกรธท่านเลย ข้าดีใจที่ได้ดูแลท่านขอรับ ขณะที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสะเทือนใจ ขวัญเมืองซึ่งยืนแอบฟังอยู่ด้านหลัง พลันรู้สึกถึงความผิดในใจ ภาพที่น้องชายดูแลบิดาอย่างสุดความสามารถ ทำให้เขาตระหนักถึงความเห็นแก่ตัวของตนเอง ขวัญเมืองเดินเข้ามาช้าๆ คุกเข่าลงข้างเตียงด้วยใบหน้าสลด กล้าหาญ ข้าผิดเอง ข้าเห็นแก่ตัว ข้าอิจฉาเจ้า ข้าทำผิดมาก ข้าขอโทษ ขุนเศรษฐาและขวัญเมืองต่างน้ำตาคลอ ในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจและความลำเอียง บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความรักที่แท้จริง ขุนเศรษฐาค่อยๆ หลับตาลงด้วยความสงบ ความทุกข์โศกในใจปลดเปลื้องในที่สุด คำขอโทษและการให้อภัยก็ทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ หลังจากขุนเศรษฐาเอ่ยคำขอโทษต่อลูกชายทั้งสองอย่างจริงใจ ราวกับปาฏิหาริย์ อาการป่วยที่เรื้อรังกลับทุเลาลงอย่างน่าประหลาด ท่ามกลางสายลมอ่อนที่พัดผ่านหน้าต่างเรือนใหญ่ ขุนเศรษฐาสามารถลุกขึ้นจากที่นอนได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน กล้าหาญ ขวัญเมือง พ่ออยากขอบใจเจ้าทั้งสองที่ให้อภัยและดูแลพ่อ พ่อทำผิดพลาดมานานนัก พ่อสำนึกแล้ว หลังจากวันนั้น ขวัญเมืองเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง เขาเลิกอบายมุขและเริ่มหันมาช่วยกล้าหาญดูแลไร่นา ทั้งสองพี่น้องช่วยกันทำงานอย่างแข็งขัน จนไร่นาอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม ผลผลิตหลั่งไหลอย่างไม่ขาดสาย ผู้คนในบ้านต่างพากันชื่นชม ดูสิ ท่านขวัญเมืองกลับใจแล้ว ช่วยงานอย่างตั้งใจ น่าเคารพยิ่งนัก เออ สองพี่น้องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของหมู่บ้านจริงๆ เลย ขุนเศรษฐาเมื่อเห็นความสามัคคีของบุตรชายทั้งสอง ก็รู้สึกปลื้มปิติอย่างบอกไม่ถูก เขาเดินออกมามองไร่นาพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่น พ่อได้เรียนรู้แล้ว ความรักที่ลำเอียงนั้นนำพาแต่ความทุกข์ แต่เมื่อความยุติธรรมและการให้อภัย สันติสุขจึงกลับคืนมา